สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ดูแล้วก็ น่าหนักใจอยู่นะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศจีนเนี่ย เขา วาง วิธีการในการแข่งขันกับทีมชาติไทยในวันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะรัดกุมมาก และในความรัดกุมนั้นน่ะมันก็แอบซ่อนไปด้วย แผนต่างๆที่มันค่อนข้างสลับซับซ้อน ผมเคยกล่าวถึงการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ที่ มีการแบ่งกลุ่มให้เราเจอเกาหลี ภายใน 7 วัน 2 ครั้ง และจีนได้เจอเกาหลี1 ครั้งแล้วก็รออีก 6 เดือนถึงเจอครั้งหนึ่ง อันนี้เราก็เสียเปรียบมหาศาลอยู่แล้วนะครับ คือมันอย่างนี้ครับ การแข่งขันฟุตบอลในกลุ่ม 4 ทีมเนี่ยโดยจะนำ2ทีมเข้าไปในรอบต่อไปเนี่ยทีมอันดับ 2 อันดับ 3 ก็คือจีนกับไทยเนี่ย มีส่วนแบบได้เสียมากๆเลยแบบ มันต้องเสมอกันมันต้องยุติธรรม ค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนมากครับในการแข่งขันฟุตบอลในระดับนี้ แต่ว่าการแบ่งกลุ่มนะฮะผมก็ตั้งข้อสังเกตผมไม่อยากจะใส่ร้ายป้ายสีใครแต่ผมรู้สึกว่าเราเสียเปรียบมากแล้วที่เราต้องเจอเกาหลี 7 วันครั้งหนึ่งเนี่ย ในขณะที่จีนนะฮะเป็นทีมคู่แข่งของเราในอันดับ 2 เนี่ย ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนมากในการที่จะเข้ารอบทั้งสองทีมเนี่ยเขาได้มีโอกาสเจอเกาหลีครั้งหนึ่ง แล้วข้ามมาอีกปีหนึ่งประมาณ 6 เดือนเขาต้องเจออีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นประโยชน์เขาเป็นมหาศาลแล้ว และเขายังมีโปรแกรมที่มาเจอทีมอย่าง สิงคโปร์ซึ่งเป็นทีมอันดับ 4 เนี่ยที่จริงการสลับการแข่งขันเนี่ยไทยเขาควรจะเจอสิงคโปร์และสลับเจอกับเกาหลี จีนก็ควรจะสลับเจอกับสิงคโปร์กับเกาหลี ควรจะเป็นแบบนั้นครับ แต่เนี่ยเขาให้เราเจอเกาหลีแบบ double แล้วเขาก็เจอสิงคโปร์แบบ double มันเป็นทั้งในเรื่องพละกำลังของเราการโดนเกาหลีบดขยี้ ในภายใน 7 วัน และยังเกี่ยวข้องกับกำลังใจของทีมชาติไทยอย่างสูง แผนแรกพังพินาศไปแล้วครับ โดยฝีเท้านะครับของสุพนัทเหมือนตาจิ้มเกาหลีไปทำให้เราเสมอเกาหลีไป1-1 จีนหงายหลังผึ่งเลยครับ พังพินาศเลยครับ เรื่องนี้ นี่ผมไม่ได้โลกสวยนะ ผมโตแล้วนะฮะเราทำงานมา 30-40 ปีเนี่ย ผมคิดว่ามันมี something wrong อะไรเรื่องนี้ อันนี้พูดกันภายในนะครับสำหรับเพื่อนๆจริงๆสำหรับคนที่ติดตามช่องผมจริงๆสิ่งนี้เนี่ยเราไม่ว่าอะไรมันเป็นเรื่องของเกมกีฬาเขาจะเล่นรูปแบบไหน มาแบบไหนผมไม่อยากใช้คำว่าสกปรกครับมันไม่สุภาพ ถือว่าผมไม่ได้ใช้คำว่าสกปรกแล้วกันนะครับ การโอนตัวผู้เล่นของเขาเนี่ยก็เอาชาวต่างชาติเข้ามาเล่น เราอยากจะมีจรรยาบรรณครับ แต่ช่องนี้เป็นช่องวิเคราะห์นะครับ ผมไม่ใช่ช่องสื่อมวลชนต้องกราบขออภัยด้วย แต่สำหรับน้องๆนะครับที่ทำช่องที่สยามกีฬาสยามสปอร์ตเนี่ย รู้สึกว่าจะมีสปิริตและผมรักน้ำใจเหลือเกินครับ ทุกช่องช่วยกันนะฮะโดยเฉพาะสื่อมวลชนหลักทางด้านกีฬาทางช่อง YouTube เนี่ยช่วยกันประคับประคองทีมชาติไทย ดีใจมากครับที่น้องๆลูกๆช่วยกัน แล้วก็ประกอบกับทาง มาดามแป้ง แล้วก็สมาคมทำงานกันเต็มที่น่าชื่นใจมากครับ แล้วเรายังมีโค้ชอิชิที่มีความมั่นคง มีสติมีสมาธิเนี่ย ไปครับครอบครัวเราไปกันแบบระมัดระวัง นี่ผมพูดความจริงให้ท่านฟังนะ ว่าการจัดตารางการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในสายเราเนี่ย มันค่อนข้างจะอัปยศเลยผมพูดใช้คำพูดนี้แล้วกัน ใครจะว่าอะไรผมก็ว่านะครับ ผมพูดอย่างนั้นแหละ และพอแผนแรกพังนะครับ เราไปเสมอเกาหลีได้หงายหลังเลยครับ พังพินาศเลยแล้วทีมเขาเองก็มาเสมอสิงคโปร์ได้ที่บ้าน เป็นไงมั่งครับ เราเสมอเกาหลี เขาเสมอสิงคโปร์ เขามีโอกาสขย่ำทีมที่อยู่อันดับ4เนี่ย2แมตช์ติดต่อกัน เราไปโดนทีมอันดับ1 ranking ต่างจากเรา80อันดับเนี่ยขย่ำเรา2แมตช์ติดต่อกัน เราเสมอได้1แมตช์เขาก็มาเสมอทีม ranking ต่ำพังเลยครับ เวนี้พังเลย นี่ผมพูดตรงไปตรงมาแล้วนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้มีอะไรนะครับ เราเป็นทีมชาติเราทีมชาติไทยเรามีสปิริตช้างศึกเรามีศักดิ์ศรี ผมก็กล่าวมาแล้วครับไม่เป็นไร พอมันมาแบบนี้เราก็ก้มหน้าก้มตาแข่งไปนะครับ อิชิเองก็ทราบเรื่องนี้ดีว่าจะมีอารมณ์ไม่ได้จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีไม่ได้ เขาจัดมาอย่างไรเราก็ต้องแข่งอย่างนั้น ทั้งที่โดยความเป็นจริงท่านลองใช้ common sense นะฮะสามัญสำนึกของท่านดู ว่าทีมอันดับกลางจีนกับไทย ควรจะพบเกาหลี และก็สิงคโปร์ทีมอันดับสุดท้ายเนี่ยอย่างไร ซึ่งจีนกับไทยนี่แข่งกันเข้าอันดับ2ก็รู้ๆกันอยู่ในสายนี้ จีนมีโอกาสเจอสิงคโปร์2แมตช์เบิ้ล7วัน และเจอเกาหลี6เดือนครั้งหนึ่ง เรามาเจอเกาหลี2แมตช์เบิ้ลนะครับ ทำไมปกติแล้วการแบ่งสายที่ยุติธรรมควรจะให้ไทยเจอเกาหลี6เดือนครั้งหนึ่ง แล้วก็เบิ้ลเกาหลีกับสิงคโปร์7วัน จีนก็เกาหลีสิงคโปร์7วัน ซึ่งมันจะยุติธรรมมากกว่านะครับ ควรจะเฉลี่ยอัตราที่ ranking มันห่างกันตั้ง80 ranking เนี่ยให้มันยุติธรรมกับทีมชาติไทยมากกว่านี้ เรื่องนี้ประเด็นนี้ตกไปแล้วครับ เพราะเราใช้หัวใจของเรานะครับ นี่เองครับทำไมผมรักช้างศึก หัวใจของช้างศึกครับ บุกไปตีเสมอเกาหลีใต้ได้ถึงบ้านครับ1-1ในขณะที่จีนเนี่ย เขาทำแบบนี้แหละครับไอสิ่งที่มันบาปกรรมเนี่ยเห็นไหมครับ มาเสมอสิงคโปร์ทีมเกือบแตกครับ อู่ล่งอูเล่นะฮะกัปตันทีมโมโหเพื่อนร่วมทีมว่า โอ้โห มาเคี้ยวหมูแท้ๆเขาให้เคี้ยวหมูสิงคโปร์2แมตช์เพื่อจะ ชนะ2แมตช์ถล่มทีมชาติไทยให้ย่อยยับ ทำไม่ได้มาเสมอสิงคโปร์เนี่ย เขา คือทีมมันจะแตกนะครับคือ มันผิดความรู้สึกผิดแผนอะไรไปหมดเลย มันกำครั้งหนึ่งเลยนะ แต่ครั้งนี้อีกแล้วครับ การแข่งขันเนี่ยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศจีนเนี่ยมาแผนใหม่แล้วครับ จัดการโอนตัวผู้เล่นคองโกเข้ามาทันทีเป็นศูนย์หน้าแทนอูเล่ นะครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นโอนตัวมากมายในทีมเขาเขาจะชนะทีมไทยให้ได้ นะครับและประกาศอย่างเป็นทางการยืนยันสังเวียนฟาดแข้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกวันที่ 6 มิถุนายนเนี่ยกับทีมชาติไทยที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์นะครับ เซินหยางอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วเนี่ยอยู่ตอนเหนือครับ อยู่ตอนเหนือของประเทศจีนเนี่ยแสนไกล และสนามนี้เป็นสนามที่เขาไม่เคยแพ้เลย และไทยก็เคยไปแพ้เขาเขาเล่นทุกวิถีทางเลยครับ ในการที่จะเล่นจิตวิทยากับเรา และนะครับถ้าทีมชาติไทยเราแพ้ชั่นไม่แน่นนะฮะน่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าแข่งในสนามกลางนะกับจีนเนี่ย ผมขอพูดอย่างนี้เลยนะครับนาทีนี้เลยกับจีนเนี่ย ถ้าแข่งในสนามกลางหรือแข่งในกรุงเทพมหานคร สนามราชมังคลากีฬาสถานของเราเนี่ย นะครับถือว่าเป็นสนามกลางได้เพราะ นะครับเรามีสปิริตกองเชียร์เราสุภาพครับ กองเชียร์จีนเป็นอย่างไรเนี่ยผมไม่อยากจะพูด นะครับปล่อยให้มันเป็นภาพที่ท่านเห็นเองดีกว่า เรากองเชียร์เราสุภาพการต้อนรับแขกเราดีให้พักโรงแรมชั้นดีแล้วก็สนามฝึกซ้อมเราก็จัดให้ใกล้ๆอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาสนามไม่ให้ทีมชาติเกาหลีเหนื่อยเลยท่านก็เห็นนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยต้อนรับแขกดีมากให้แข่งสนามที่เมืองหลวงของเรา นะครับถ้าจีนมาเจอเราที่สนามกลางอย่างกรุงเทพมหานครผมถือเป็นสนามกลางเลยนะครับเพราะเราไม่มีความลำเอียงเลยนะกับทีมที่มาเยือนเราเนี่ยหรือไปแข่งที่สนามโซเวอร์คัพสเตเดียมก็ได้ครับหรือที่ไหนก็ได้ผมคิดว่านาทีนี้เนี่ย 50-50 ครับ เราก็ไม่กลัวจีนเหมือนกัน แต่สิ่งที่จีนกระหน่ำลงมาอีกก็คือการไปจัดการแข่งขันที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์เนี่ยเซินหยางนี่อยู่ตอนเหนือของจีนครับตะวันออกเฉียงเหนืออย่างในภาพ ที่ เป็นแผนที่เนี่ยอยู่ติดกับเกาหลีเหนือครับ มีเพื่อนบางคนมาคอมเมนต์บอกว่า ถ้ามันไม่มีเที่ยวบินบินตรงไปทุกวันทำไมเราไม่ บินไปเกาหลีแล้วเดินทางจากเกาหลีเข้าจีนแป๊บเดียว คืออย่างนี้ครับคือเราไปได้แต่เกาหลีใต้ครับ คือเครื่องบินเกาหลีใต้เนี่ยจะผ่านน่านฟ้าเกาหลีเหนือก็ลำบากนะครับในการไปเส้นหยางเนี่ย นะครับมันไม่ได้เข้าง่ายขนาดนั้นครับเพราะมันต้องผ่านเกาหลีเหนือนะครับ ไอ้เส้นหยางเนี่ยติดกับเกาหลีเหนือครับไม่ได้ติดเกาหลีใต้ ครั้งนี้ เกาหลีเหนือนี่ตกรอบไปแล้ว เพราะเกาหลีเหนือบ่ายเบี่ยงในการแข่งขันกับญี่ปุ่นครับ ตั้งข้อแม้นะครับ เมื่อที่ผ่านมานี่ฮะในแมตช์วันที่ 21 เราเจอกับ เกาหลีนี่แหละ ปรากฏว่าเราเจอกับเกาหลีใต้แต่เกาหลีเหนือเขาต้องเจอกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับ อีกสายหนึ่งอ่ะปรากฏว่าเกาหลีเหนือเขาแจ้งฟีฟ่าไปว่าเขาไม่สะดวกในการให้ทีมชาติญี่ปุ่นมาแข่งขันที่ประเทศเขาอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็ได้ครับ เพราะว่าสองค่ายเขารู้ๆกันอยู่เขาอยู่คนละค่ายนะครับ ตอนนี้เขากำลังซีเรียสกับเรื่องการเมือง ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเกมกีฬาหรอกครับเขาก็มีข้ออ้างว่าในประเทศญี่ปุ่นกำลังเกิดโรคระบาดนะครับ กลัวจะมีผลกับประชาชนของเขา ขอหาสนามกลางฟีฟ่าก็หมั่นไส้สิครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วว่าบ่ายเบี่ยงฟีฟ่าก็เลยตัดสิทธิ์ไปเลย นะครับ ตัดสิทธิ์ให้เกาหลีเหนือแพ้ไปเลยครับ น่าจะ3-0เลยนะ ฟีฟ่าเขียนสกอร์ให้เลยครับถ้างั้นคุณแพ้ไปเลย 3-0 ทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นลอยลำเข้ารอบฟุตบอลโลกแทบจะเป็นทีมแรกเลยครับ ญี่ปุ่นไปแล้วครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเข้ารอบฟุตบอลโลกไปแล้วนะครับ โดยการชนะ ผ่านนะครับ ชนะผ่าน เกาหลีเหนือเข้าไป และเกาหลีเหนือนี่แหละครับ อยู่ติดกับเส้นหยางครับ ตรงที่เราจะไปแข่งนี่แหละ ทำให้เราต้องลำบากในเรื่องเดินทางนะครับในจะโอนตัวผู้เล่น และเขายังเอาเกี่ยวกับเรื่องโชคลางเขาด้วยครับ เกี่ยวกับว่าสนามแข่งขันนี้ เคยส่งทีมชาติจีนไปฟุตบอลโลกมาแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ สามารถชนะโอมานได้ นะครับ แล้วเขา สามารถชนะทีมชาติไทยได้ครั้งหนึ่งแล้วไม่เคยแพ้ใครเลยในสนามนี้ ในแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับ เขาก็ทำทุกอย่างแหละครับ เพื่อที่จะให้เขามีสิริมงคลที่สุด ก็ถือว่าเขาทำได้ครับ แต่จิตใจในการทำแบบนี้เขาไม่นึกถึงแขกบ้านแขกเมืองหรือนึกถึงสปิริตในเกมกีฬาเลยเนี่ย นี่คือความจริงครับ ผมนึกถึงมวยของเราที่ไปต่อยนะ ถ้าท่านไหนชอบดูมวยไปต่อยจีนเมื่อไหร่เนี่ยถ้าท่านไม่น็อกจีนเนี่ยไม่มีทางชนะครับ ท่านจะโดนสารพัดวิธีที่เขาจะเอาชนะท่าน นี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าไปในจีนแล้วเนี่ย เรื่องปกติมันเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันเป็นสปิริตที่แปลกๆนะ ทำให้ผมรู้สึกเป็นห่วงทีมชาติไทยเหมือนกัน ดังนั้นนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่าน พี่น้องทุกท่านครับ ครั้งนี้นะฮะทีมชาติไทยของเราเนี่ย ยังไม่ถึงกับ top form นะครับ ยังอยู่ในระยะที่เรากำลังตั้งไข่ในฟุตบอลยุคใหม่ครับ ในศักราชใหม่เรากำลังตั้งไข่เรากำลังก้าวเดิน เรายังเป็นอยู่ในช่วงปฐมวัยอยู่ครับ เราต้องช่วยกันประคับประคองนะครับ เพื่อนๆทุกท่านที่เป็นกองเชียร์ให้แต่พลังบวกให้แต่กำลังใจ และให้สิ่งดีๆให้กับนักเตะเรา การไปครั้งนี้นักเตะไทยต้องการกำลังใจอย่างสูง การไปแข่งที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์เนี่ยมันทำให้กองเชียร์ไทยตามไปได้ยากมากครับ ไม่รู้จะตามไปยังไงครับ เที่ยวบินก็มีไม่กี่เที่ยว และเป็นเมืองที่มันห่างไกล นะครับ อยู่ตอนเหนือของจีนเนี่ย คงจะมีชาวไทยตามไปเชียร์น้อย แต่ก็ผมคิดว่ามีฮะต้องขอบคุณน้ำใจเลยแหละมีแน่นอนคนไทยจะตามไป แต่คงมีน้อยกว่าที่เราไปแข่งที่กรุงโซล ดังนั้นนะครับกำลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนเรื่องผู้เล่นหรือดราม่าต่างๆและเล็กน้อยเนี่ย ผมคิดว่าเราไว้วางใจโค้ชมาซาดะอิชิและสมาคมฟุตบอลประเทศไทย 100% ครับ จะจัดตัวผู้เล่นอย่างไรจะทำอย่างไรเนี่ยเราสนับสนุนนะครับ จะแพ้จะชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา แต่กำลังใจมันต้องเต็มร้อย ถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยถ้าเราทำได้ 100% นะเกี่ยวกับความนิ่งกำลังใจ passion ต่างๆเนี่ย ถ้าครอบครัวฟุตบอลไทยเราทำได้ นะครับผมคิดว่าเรามีโอกาสชนะจีนคารังได้เหมือนกันในรอบนี้ 50-50 เหมือนเดิมครับ เขาพยายามทำโอกาส 50-50 คือจริงๆเรารู้สึกผมนะเจอกับ ถ้าเจอกันแฟร์ๆนะผมคิดว่าเราชนะจีนได้ แต่ถ้าเจอ ในลักษณะที่เขาทำทุกอย่างโอนตัวผู้เล่นมั่งเขาเอาทั้งบราซิลทั้งยุโรปทั้งแอฟริกาเนี่ย นะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับเชื้อชาติจีนเลยเนี่ย เป็นคนทางอื่นเลยเนี่ยมาโอนตัวเป็น ทีมชาติของเขาเนี่ยมาแข่งกับเราเนี่ย อันนั้น เรามีโอกาส 50 หรือเขาอาจจะมีโอกาสเหลื่อมๆในการชนะเรา แต่ทีนี้เขายังกระหน่ำเรื่องสนามแข่งเราอีกเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับทีมชาติไทยจะต้องเกินร้อยครับ แต่ถ้าทีมชาติไทยเล่นได้ นะครับอย่าง ในแมตช์ที่เราเล่นกับอุซเบกิสถานนะครับในที่เรายิงประตูเขา ในครึ่งหลังหรือเล่นได้แบบไปเจอเกาหลีที่บ้านเนี่ย ก็ยากเหมือนกันที่จีนจะเอาชนะเราครับไม่ว่าจะแข่งที่มุมไหนของโลก ไม่ว่าจะมาแบบไหน ผมบอกไว้เลยครับว่าแค้นนี้ต้องชำระจริงๆกับจีนเนี่ยเพราะมันหลายครั้งหลายคราวอย่างที่ผมพูดต้นคลิปอะไอ้เรื่องแบ่งสายแบ่งกลุ่มแล้วก็แมตช์เตะการแข่งขันเนี่ย คือเราไม่ต้องมาพูดกันเรื่องโลกสวยเลยครับ โตๆกันแล้วครับ การเตะกับเกาหลีเนี่ยผมบอกไว้เลยนะ มันไม่ใช่เด็ก หลอกได้เฉพาะเด็กแล้วก็เรามีสปิริตแค่เราไม่พูด สมาคมฟุตบอลก็รู้ครับผู้หลักผู้ใหญ่รู้กันหมดอะแค่เราไม่พูดเพื่อรักษาบรรยากาศเกมกีฬาแต่ช่องภคินชาแนลนี่ไม่ใช่ช่องแบบ ช่องผมนี่ไม่ใช่ช่องที่ออกหน้าออกตาในระดับสากลอะไรครับอันนี้เรามาพูดภายในของเราในบรรดาแฟนบอลของเรานะครับ ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้ครับ นะครับโค้ชอาวุโสนะเอาโค้ชอาวุโสมาก็ได้มานั่งตรงนี้เลย นะครับหรือผู้ที่อาวุโสในวงการฟุตบอลมานั่งตรงนี้เลยว่าการที่เราได้เตะกับเกาหลี7วันครั้งหนึ่งกับ คู่แข่งของเราซึ่งเป็นคู่แข่งที่เราต้องเบียดกันเข้าอันดับ2เนี่ยอย่างจีนเนี่ยเจอสิงคโปร์7วันครั้งหนึ่งมันยุติธรรมหรือไม่และสมควรจะทำหรือไม่ นะครับถามจากหัวใจเลยแล้วระดับฟีฟ่าเขาจะไม่รู้หรือแล้วเขาจะแบ่งโถกันทำไมครับถ้าความยุติธรรมแบบนี้มันเป็นเรื่องสำคัญในการเข้ารอบของแต่ละทีมเนี่ยเขาจะแบ่งโถทำไมเขาไม่เอาลูกปิงปองลงแล้วฆ่ากันโถเดียวเลย ที่เขาแบ่งโถนะครับเพราะว่าเอาทีม ranking สูงไว้โถหนึ่ง ranking รองไว้อีกโถหนึ่งก็เพราะเรื่องแบบนี้แหละครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จีนจะเจอกับสิงคโปร์2แมตช์แล้วเราจะเจอกับเกาหลี2แมตช์ ในวันเดียวกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยในการจัดการแข่งขันแบบนี้ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับสปิริตทีมชาติไทยเราทำได้แล้วเราเสมอเกาหลีได้แล้ว แต่ครั้งนี้จีนยังไม่เลิกไม่ลาครับ ยังเล่นเราทุกวิธีโอนตัวผู้เล่นสนามแข่งขันและเรายังไม่รู้จะเจออะไรอีกนะครับไม่รู้จะเป็นกรรมการกองเชียร์ไม่รู้จะเจออะไรอีกครับดังนั้นกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน เราต้องให้กำลังใจนักเตะเรา นะครับช้างศึกของเรากำลังจะไปเจออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆแค้นนี้ต้องชำระแน่นอนครับกับทีมชาติจีนแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เดือดเดือด เดือดยิ่งกว่าเจอเกาหลีครับ6 มิถุนาตัดสินชะตากรรมกันเลยฮะวัดให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยครับ